สวัสดีครับผมโรโบค็อปแรกตัวอยู่
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ตั้งแต่ต่อยช่องสามแล้วก็ซ้อมมาตลอด
ก็เขาซ้อมปกติเลยก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พี เค ครับ
ตอนนี้ไปอยู่ พี เค แล้วเนาะไปอยู่ที่นี่กี่ไฟต์แล้วไฟต์ที่อะไรละ
นี่ไฟที่สองครับ
ไฟต์ที่สองแล้วแล้วมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างอยู่นั่น
ก็มีหลายตัวครับมีตัว
โอ้พี่ในในค่ายตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยช่วยกันตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ว่าห้าแปดห้าเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นพี่นะ
ครับ
ก้าวไกล เคยต่อยกันยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เขามายัง
ครับ ก็ดูดูไว้ครับ
เขามวยสไตล์
มวยไฟเตอร์มวยบูเนี่ยครับ
เหมือนกันเลยแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เดี๋ยวเราดูบนเวทีแล้ว
อ่าเราต่อยตามสไตล์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอาวุธเอาเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับ
ต่อยครับ โรเบิร์ตครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวันนี้มาต่อยร้อยสามสามสามสองเลย
ครับ
เมื่อกี้มาเป็นไง เหยียบแล้วมาขาดไปซะ
ครับ
ประมาณสองปอนด์ได้แต่ก็มีปัญหาเนาะ
ครับ ไม่มีครับ
ร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็
เต็มร้อย
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับได้คุมไหม
ไม่พอ
ก็ปล่อยมาเลย
ครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
หนึ่งร้อยบวกครับ
ร้อยบวกแล้วนะเราคนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ฝากพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
อ้าววันนี้ขอให้ความโชคดีขอบคุณมากครับครับผม
ครับ
นี่ครับนี่ครับโรโบคอปนะฮะวันนี้เจอกับหาน้ำ
ไปขอบคุณมาก
ก้าวไกลชอห้าพยัคฆ์ยังอยู่ห้าชอห้าพยัคฆ์นะ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่นั่นไหม
ก็ซ้อมอยู่บ้าน
เราสู่บ้านใช่ไหมแล้ววันนี้มาแทนเขา
ใช่
หน้าแทนทั้งคู่มั้ง โรโบค็อปเราเคยชกเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเราเป็นมวยพื้นเพเป็นมวยสไตล์ไง
ผมสไตล์บูดุดัน
เตะขาต่อยหมัดอะไรอย่างงี้ส่วนในโรโบค็อปเห็นเห็นคลิปก็ไหมเขายังไง
ครับ ก็ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะ
ครับ
ใครสูงกว่าเมื่อเช้าถ่ายรูป
ยังไม่ถ่ายเลย
น่าจะเราน่าจะเตี้ยกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่เอา สูงเท่าไหร่ความสูง
ผมสูงร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบสี่ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
แพ้มาครับ
ที่ไหนนานยัง
อยู่ บ้านครับ
บ้านนอกกี่กี่เดือนแล้ว
ครับ ก็ประมาณเดือนครับ
เดือนโอเควันนี้เวทเท่าไหร่เหมือนปล่อยๆมาชกนะวันนี้ร้อยสามสอง
ครับ ครับผม
เคยชกไปร้อยสามสองเนี่ย
ไม่เคยครับ
ไม่น่าจะเคยนะ
ไม่เคย
เวทเวทละเวทลี่ที่ชกที่กรุงเทพล่าสุดเวทเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบใช่ไหมเอาเราลูกหลานจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนึงเท่าไหร่
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
หาฝากให้กับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
นี่คู่เอกนะครับวันนี้เจอโรบ